เอาละครับก็กลับมาพบผม Time Game เช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรครับ ก็จะมา cast เกมที่เพิ่งเปิดใหม่กันนะครับ CosmicBreak 2 นะครับ ซึ่งว่าใครเล่นภาคแรกมานี่ก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ แต่ภาคที่เขามาใหม่กันมากเลยครับ ปรับกราฟิกที่อะไรนี่คือว่าสวยมากเลยครับ สวยจะกูแหลกเลยเลยครับ โอ้โห ผมนี่นั้นมากเลยครับภาคภูมิใจมากเลยเข้าไปในเกมทีหนึ่งนี้ เข้าไปตอนที่คนเยอะๆนะครับแหลกเลย เจ๋งเลย เจ๋งเลย เอาละครับ ก็ผมก็ไม่รู้ครับว่าจะตั้งชื่ออะไร ผมก็ตั้งชื่อตาม channel ผมเนี่ย Time Gamer ดีไหมเนี่ย Time Gamer 7แล้วกัน ซึ่งว่าเลข7นี่มันเป็นเลขประจำตัวผมมานานละ คุณต้องการใช้ชื่อนี้จริงเปล่าอ้าวใช้สิครับ เอาละครับ ผมก็จะไม่มาเล่น cast ดูครับ แต่จะมาแนะนำตัวละคร แต่ตัวให้ดูก่อนดีกว่า เอาง่ายๆก็ มีอยู่3ตัวละครให้เราเลือกนะครับ ก็ เอาง่ายๆ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง มีคนทักเฟซมาขอเวลาสักครู่นะครับ ใครวะไอ้ซันแม่งทักกูมาทำไมวะเนี่ย ไม่เกี่ยวพีวิต้าอยู่ไหมสัตว์เอ้ยกูก็เอาเยอะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับขอคุยกับไอ้ซันแป๊บหนึ่ง เอาละครับเมื่อกี้ที่ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แบบว่าไปคุยกับไอ้ซันมาแป๊บหนึ่งมันถามว่าผมจะไปเฮดวิต้าอยู่ไหมครับผมก็เอานะเอาครับ มากันเลยดีกว่าผมจะแนะนำตัวละครแบบย่อๆเอาแล้วกันผมจะไม่อ่านชื่อเต็มนะครับ ส่วนมาก คนในกลุ่มนะครับรู้สึกว่าคนในกลุ่มเนี่ยจะเลือกชื่อย่อของแต่ตัวละครเลยไม่เลือกชื่อเต็มนะครับ อย่างเช่นตัวคุณผู้หญิงสีแดงคนนี้ชื่อว่าโรสนะครับ แล้วก็ ส่วนคน <laughs> สายดาบเอาง่ายๆผมแยกเป็นสายๆไปเลยกัน สายดาบนี้ชื่อว่าเอาเลือกย่อเลยครับว่าลูน่า เอาง่ายๆแต่ผมก็ไม่รู้กันว่าผมอ่านถูกเปล่านะ นี่ อันนี้ผมไม่ค่อย <laughs> นี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมอ่านถูกเปล่านะนีโอน่าหรือไม่ผมอ่านผิดแล้วก็ถ้าเกิดผมอ่านผิดก็คอมเมนต์ชื่อจริงๆไว้ใต้คลิปเลยครับ <laughs> ผมก็ต้องขอโทษด้วยเอาละครับผมจะมาแนะนำทั้งหมด3สายให้ทุกคนรู้จักกันเลยดีกว่า ซึ่งว่าถ้าเกิดคนอื่นนี้อ่าน ภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับ ก็สังเกตดูบนนี่ครับ เอาละครับผมก็จะมาบอก ความสามารถของแต่ละตัวให้ดูกันเลยดีกว่า แต่ผมก็ไม่เล่นครบหมด3ตัวนะผมก็เล่นตัวนี้ครับลูน่าเนี่ยจนเวลตอนนี้11ละ ไม่ใช่สิเกรด A ด้วยซ้ำแต่เลเวลในยศอะยศเวล11อะ <laughs> เอาง่ายๆนะครับ ผมมาแนะนำตัวโรสเลยกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นเกมนี้ภาคแรกมาแล้วก็น่าจะรู้ว่ากันดีนะครับว่า มันมีว่าโรสมีอะไรบ้างครับ มีความสามารถอะไรบ้างครับ ผมก็จะมาอธิบายให้เลยกว่า เอาง่ายๆครับ สายนี้ครับจะเป็นสายที่แบบว่าไม่ค่อยเน้นการโจมตีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า มี booster เยอะกว่า2สายนี้นะครับ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้เป็นเวลานานกว่านะครับ แล้วก็ยังไงดี พอขึ้นไปบินบนอากาศครับ เห็นปืนสองอันที่เหน็บอยู่ด้านข้างนี้ไหมครับ ครับเดี๋ยวผมค่อยซูมให้ดีกว่านะครับ พอบินขึ้นไปนะครับรู้สึกว่าตอนที่บินไปครับจะสามารถใช้ปืน2อันนั้นยิงได้พูดง่ายๆใช้ทำไม่ตายอะเอาง่ายๆครับ ก็ถ้าไม่ตายก็จะเป็นแบบว่ายิงปืน2ปืนในเวลาเดียวกันหรือไม่ก็พุ่งลงมานะครับ ผมก็ไม่ค่อยเล่นตัวนี้เลย ก็สมมุติว่าถ้าเกิดใครไม่อยากเน้นแบบว่าสายโจมตีหรือไม่ก็สายป้องกันอะไรนี่ครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ balance หน่อยๆครับ แต่แบบว่ามี booster เยอะกว่าตัวอื่นๆเนี่ยเอาง่ายๆมากกว่า2ตัวนี้นะครับ ก็ รถนี้ก็มีแค่ดีแค่ boost แล้วก็พลังโจมตีนี่ก็ balance นะครับ เอาครับมันดูลูน่าเลยครับ ส่วนของลูน่านี่ก็เป็นแบบว่ายังไงดีครับ แบบว่ายังไงดีครับ boost ก็อยู่ในอันดับพอดีเลย การป้องกันนี่ก็ค่อนข้างสูงพอสมควร แต่แล้วตัวนี้ก็ ปีดีที่พลังโจมตีครับ แต่เพียงแค่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นหมดทุกตัวนะ ผมจะได้ไปคร่าวๆ เห็นปืนตรงนี้ไหมครับ ถ้าเกิดคุณเล่นเลเวลสักประมาณ เอาง่ายๆมีเกรด C B C ใช่ไหมครับแล้วเกรด C เนี่ยมันจะมีสักประมาณ 60 นัดให้คุณยิง ก็ damage ก็อยู่ที่สักประมาณ 3 4 5 6 อะไรนี้ครับ ไม่น่าจะเกิน 10 ถ้าเกิดคุณยิงกันหลังก็ 9 8 นี่ครับ ถ้าเกิดสาย C C B ก็ตามเวลกันไปนะครับ ถ้าเกิดคุณอัพดีหน่อยก็อาจจะเกิน 10 ครับ เอาละครับ มาอธิบายกันต่อดีกว่า ก็ผมก็อธิบายเรื่องของดาบนะครับ ดาบนี่นะครับก็เอาง่ายๆมันฟันได้แค่2ที ถ้าเกิด skill ดาบนะครับ แต่2ทีนี้ครับ คุณอย่าคิดนะครับว่ามันเบา อย่าคิดนะครับว่ามันเบา คุณอย่าคิดว่ามันเบานะครับ ฟันทีนึงนี่คือว่าฟันทีนึงโอ้โหสวิงเป็นวงกว้างนะครับ โอ้โหสะใจอย่างมากเลยครับ ถ้าเกิด <laughs> ใครเล่นตัวนี้ดีๆนะครับ ฟัน2ทีว่า ตอนแรกครับจะฟันแบบว่าแนวระนาบอะ ส่วนอันที่2นี่ก็เบี่ยงตัวไปข้างหน้าแล้วก็เอาดาบทุบลงพื้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็เน้นสายโจมตีครับ อย่างที่ผมบอกไป แล้วก็ถ้าไม่ตายนี้ก็แบบว่ากระโดดขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ เอาดาบทุ่มลงมาตรงพื้นนะครับ แต่แบบไม่ใช่แบบว่าแนวระนาบนะครับ แบบว่าฟันลงมาเลยอ่ะ ถ้าเกิดทุกคนคิดไม่ออกเดี๋ยวผมจะใส่คลิปไว้ให้ดูอีกทีนะครับ เอาละครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาดู นีโอน่ากันเลยครับโอ้ยชอบลิ้นพันกัน เอาละครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นสายปืนครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรมาเยอะ แต่ที่แน่ครับ ถ้าเกิดทุกคนอยากได้สายปืนนะครับผมคิดให้ดีก่อน แบบว่าสายปืนนะครับ คุณก็ไม่คิดว่านะครับว่าตัวนี้จะมีกระสุนอะไรเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณแบบว่าคุณอยากไปสายซับคุณอยากไปหลอยเขาอะไรเงี้ย โอ้โห จัดเลยครับ ไม่ต้องพูด ตัวนี้ลอยผมไม่รู้กี่รอบแล้วปวดหัวกูมาก เอาละครับ แล้วครับก็ยังไงดี ผมก็ไม่รู้ครับว่าตัวนี้มีอาวุธอะไรบ้างแต่ก็นะ อย่างอาวุธเด็ดๆที่สุดอย่างมากก็มีอยู่ 2-3 อย่างแล้วในตัวนิโอน่านะครับ ก็ อย่าพูดยังไงดีอะ มันก็แบบว่ามันมีอาวุธคล้าย missile ปืนใหญ่แล้วก็ท่าอีกไม่รู้ครับอีกสักท่าหนึ่งผมก็ยังไม่ได้ศึกษามาเลย อย่างเอาอีกแล้วยังไม่ได้เล่นเลยตัวเนี้ย ยังไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าผมเห็นเขาได้แค่เนี้ย2ตัวเนี้ย แล้วผมก็กำลังจะเพิ่งเล่นเนี่ยนะครับเอาเป็นว่าผมลองตัวนี้ไปเลยดีกว่านะครับ แต่ใจจริงผมก็ไม่อยากรู้ครับผมจะเล่นตัวไหนเอาตัวนี้ไปเลยดีกว่านะครับดุยโหลดสอบใจรู้ไปเลยดีกว่า สำหรับใครยังไม่รู้นะครับว่ากดเริ่มตรงไหนกดเริ่มไอ้ตรงที่มันมีว่าวงกลม สีส้มนะครับกดเข้าไปนะครับไม่ต้องห่วงมันถูกแน่นอน อะไรวะเนี่ย นี่ผมแค่เข้ามาดู skill เฉยๆนะครับโอ้โห
私が援護をしてあげるわ。
นี่ครับ โอเค คุณพร้อมสำหรับการฝึกแล้วยังเอาครับแล้วก็พร้อมตั้งนานนะครับ โอ้โหแป๊บหนึ่งนะครับ
無駄よ。
อ๋อ มี skill ล็อกเป้าหนึ่งนะ
撃墜されなさい。
โอ้โห กลับคำแทนไหมเนี่ย คืออย่างนี้ครับผมก็ขอบอกเลยครับว่าตัวนี้นะครับ ไอที่ผมกดนี่ครับทำไมมันไม่ขึ้นนะครับมันเป็น skill missile นะครับ missile ครับไว้ล็อกเป้านะครับแล้วก็ สำหรับใครที่ไม่รู้ครับว่ากดเลือกอาวุธยังไงก็ตัว Q ค้างครับ แล้วก็เลื่อนมาที่อาวุธนี้เป็น missile กูว่าแล้ว นี่ครับ missile จริงๆเลย สำหรับตัวของนิโอล่านี่จะมีอยู่3อาวุธหลักนะครับ3อาวุธหลักๆเลยที่ผมจำได้ตอนนี้ก็ปืนใหญ่ missile แล้วก็อะไรครับที่มันติดตามสักอันหนึ่งแต่ผมยังไม่ได้ใช้นะแต่ก่อนจะค่อยใช้ เอาละครับส่วนตรงนี้เป็นการฝึกนะครับ นี่ ผมก็ <laughs> การฝึกนี้ผมก็จะไม่ แคสให้ดูนะครับแต่ผมจะให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งครับเขาทำไว้ดีมากเลยครับเขียนแปะอะไรไว้พร้อมเลยครับเดี๋ยวผมจะให้คลิปแบบว่าสอนให้ครับสอนฝึกนี่ครับแบบว่าคนอื่นอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกแต่เขาทำแปลไว้ให้ไว้ครับก็ผมจะเอาไว้ใต้คลิปนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายกันนะครับเจอกันในคลิปหน้า